ส่งครับส่งทุกวัน กินทุกวันครับผม
ตอนนี้ก็ส่งทุกวันแต่ ยังไม่รู้ว่าได้ล้านเมื่อไหร่
ฝาแม่ก็ส่งนะลูกส่งประจำแต่ยังไม่ได้รางวัลเลย
ส่งชิงโชคแม่ก็อยากได้เงินล้านกับเขาแต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้แม่ก็ให้สามีส่งด้วย
หวังเดียวคือพี่จะต้องรวยค่ะพี่ต้องเป็นเศรษฐีส่งอยู่และจะส่งต่อไปค่ะ
ส่งต่อไปค่ะเผื่อแบบมีหวังเผื่อแบบจะได้เป็นเศรษฐีนีเขาบ้าง
ก็ดื่มไปเรื่อยครับจะส่งไปเรื่อยๆเผื่อจะโชคดีกับเขาบ้างครับ
อย่าเพิ่งท้อรอบที่แล้วพลาดไปรอบนี้เอาใหม่ ดื่ม CARABAODANG แล้วส่งฝาต่อได้เลยเพราะบาวแดงเขาแจกต่อ กับมอไซค์100 คัน แจกล้านทุกเดือนเราไม่อยากให้คุณพลาดส่งมาเยอะๆนะพี่น้อง
นี่ น้ำพุแมวกดใส่ตะกร้าไว้ก่อนอาหารแมวก็จะหมดอุ้ยกางเกงอันนี้สวยสีชมพูสีชมพู
ไหนดูราคาซิยังไง
อุ้ยแพงอ่ะเดี๋ยวอันนี้กดใส่ตะกร้าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะ
แล้ว
ทำไมมันขึ้นราคาอะไรแพงไปหมดอาหารแมวก็แพงขึ้นราคาโอ๊ย
ตายแล้ว
ของมันแพงไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ดูสิขึ้นราคาทุกอย่างเลยเนี่ย
ยังไงดีอ่ะ
ไม่ใช่แค่ของขึ้นราคานะน้ำหนักก็ขึ้นอายุก็เพิ่มมาขึ้นตีนกาก็ขึ้นด้วยเนี่ยค่ะ
ตอนนี้อารมณ์ขึ้นแล้ว
โมโห
ตอง
อะไร
รถเป็นอะไร
อ๋อเครื่องฟิตสตาร์ทติดยาอะไร
ไม่เกี่ยว
รถนี่ยังไงเนี่ยยังดีรถนี้ดี
ใช่รถอะดีแต่ที่ไม่ดีคุณสองคน
ทำไมอะ
บ่นอะไรกันครับเนี่ย
ของมันแพงอะ
ของมันแพง ของมันแพง
มันมีอะไรบ้างไหมเนี่ยที่ของมันไม่แพงไม่ขึ้นราคามีบ้างไหม
มันมีสิครับก็คาราบาวไงครับเขายืนราคาที่10 บาทเหมือนเดิม จะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยก็ยังยืนราคานี้10 บาทเหมือนเดิมเอาจริงๆตั้งแต่ผมเด็กยันโตก็ราคานี้นะเนี่ย
คุณเคยเด็กเหรอ
เกิดมาโตเลยจะบ้าเหรอแล้วที่สำคัญการยืนราคา10 บาทเนี่ยก็เป็นการช่วยพี่น้องชาวไทยให้ได้ซื้อหาได้ง่ายๆและยังแจกรถมอเตอร์ไซค์ลาย limited edition กับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ให้อีกด้วยเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 2
จับจริงแจกจริงแจกจุกๆกันทุกๆวันเลยนะคะสำหรับมอเตอร์ไซค์ Honda New Click 125 คันนี้แล้ววันนี้นะเราจะแจกเป็นคันที่ 118 แล้วนะคะ ใครมีฝา CARABAODANG หรือฝาคันโซคูณ2อยู่แล้วก็รีบๆส่งมาเพราะยิ่งส่งมากก็มีสิทธิ์มากนะคะ
ใช่แล้วค่ะกติกานะบอกเลยว่าย้ำเหมือนเดิมง่ายๆเพียงแค่เขียนบีบส่งถ้าใครยังไม่มั่นใจว่ากติกาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกติกาและไปหาผู้โชคดีสำหรับวันนี้กันเลย
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์100 คันนี่ง่ายเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณ2แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง8 ธันวาคม 2566 ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา 9:30 น.
โอ้มองจากมุมนี้มันเยอะมากนะ
เยอะมากค่ะ
แล้วใครจะเป็นผู้โชคดีล่ะโกยเลย
โกยเลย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 
พร้อมแล้วคุณผู้ชมครับไปหาผู้โชคดีกันเลย
ไปค่ะลุ้นค่ะลุ้นค่ะได้ยังได้ยังได้ยัง
ได้แล้ว
ได้ยังได้
แล้ว และผู้โชคดีได้แก่ คุณวิสรรณ์ สามัคคีจากจังหวัดมหาสารคาม ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์ประจำวันนี้ด้วยนะครับ ผู้โชคดีวันพรุ่งนี้จะเป็นใครติดตามกันด้วยในรายการตลอดข่าวครับ
เดี๋ยวขอตัวก่อนนะ
ขอตัว
พอดีรีบ
รีบไปไหน
จะไป F ของเพิ่ม
อ่ะโถ
โอ้โหจะบอกเลยคำคมสำหรับนักช็อปออนไลน์รู้อะไรไม่สู้รู้งี้สั่งตั้งนานแล้วของมันขึ้นราคาแล้วเนี่ย
รีบสั่งเลยรีบสั่งเลยค่ะ